สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แซ่บสะเดิดรายงานตัวแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ หลังจากที่ได้รับเงินในอากาศก็มาทำงานเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกดการติดตาม แซ่บสะเดิด ตำมาม่ารวมมิตรยั่วๆ แซ่บ บ่ต้องเว้าหลาย แซ่บก็คือแซ่บ บ่แซ่บก็คงบ่เฮ็ดเนาะ ของเราทำอะแซ่บทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าแซ่บสะเดิดหรอกเนาะ ว่าไหม แคบหมูยั่วๆเหมือนเดิม ก็แซ่บสะเดิดคูณสองเนาะ ผลไม้ดองหน้าวัด อันนี้ 30 บาท พุทราดองกับลินปิงดอง องุ่นดอง ยั่วๆ ใครเห็นรอบดึกก็จะหิวนะคะ ใครเห็นตอนไหนก็หิวตอนนั้นเลยเนาะ โมเมนต์กินเนาะ แซ่บ แซ่บ เราง่วงนอนตอนไหนเราก็กินตอนนั้น อร่อย วันนี้ยำนัวมากเลยเพื่อนๆ มาจ้าเพื่อนๆ เปรี้ยวเผ็ดกำลังดี อร่อย หมูยอเฮง เดี๋ยวนี้สินค้าแพงขึ้นเยอะเลย จะหยุดทำคลิปกินแล้ว สินค้าแพง คนนั้นก็กิน คนนี้ก็กินของแพง ปลาร้าขึ้น 3 บาท 4 บาท ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ 6,000 ท่านนะคะ ที่กดซับสไครบ์ให้ กดติดตามให้ กว่าจะมีวันนี้ได้ แคบหมู กรอบ อร่อย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ